ใครๆก็ว่าข้าจ๋ากันไร้มารยาท
เป็นผู้หญิงต้องอ่อนหวาน
สำหรับวันนี้ก็เบิ้งหนังกันตั้งเบิดหาเรื่องน้ำกันนะครับนอกกับผลงานรุ่งสุริยาหน่วย เอ แปด สาขายะโสธรนะครับ
เหมือนกับนางเอก
สำหรับวันนี้ผลงานเรื่องแรกนะครับเป็นภาพยนตร์ไทยบอกภาษาอีสานบ้านเฮานะครับตลอดทั้งเรื่องนะครับนอก
นางเอกเนี่ย
ผู้บ่าวไทยบ้านสองตอนแจกเข่าหาแม่ยายแดงนะครับ
อาย
โปรแกรมที่สองติดตามไปด้วยภาพยนตร์ไทยอีกหนึ่งเรื่องนะครับออนซอนดีนะครับนอก
อย่าไปเลิกกูวะ
บ้านไฟไหม้
โปรแกรมที่สามติดตามไปด้วยภาพยนตร์จีนของเฉินหลงนะครับ
เกลียด
แวนการ์ดนะครับ
ป้าหญิงดอก
โปรแกรมที่สี่ติดตามไปด้วยภาพยนตร์ฝรั่งอีกหนึ่งเรื่องนะครับจอห์นวิกสองนะครับ
ทุยทุยแต่ว่าชาติ
โปรแกรมที่สาม
มีใครรัก
โปรแกรมที่ห้านะครับปิดท้ายด้วยภาพยนตร์จีนนะครับหนุ่มมังกรพยองเดชนะครับ
ควาย